เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเลิงนกทาจังหวัดยโสธรและฝ่ายปกครองตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทาเข้าระงับเหตุและควบคุมตัวนายไตรรงค์อายุ สี่สิบสาม ปีผู้ป่วยจิตเวชที่พยายามบุกเข้าไปภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกวิไลตำบลสามัคคี ก่อนที่จะถูกควบคุมตัวนายไตรรงค์ได้ทุบทำลายรั้วศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจนได้รับความเสียหายค่ะพร้อมกับถือท่อนไม้พยายามปีนข้ามรั้วเข้าไปภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งมีครูสองคนและเด็กเล็ก ยี่สิบเก้า คนทำให้ครูและเด็กเล็กตกใจกลัวค่ะเกรงว่านายไตรรงค์นั้นจะทำร้ายเด็กเล็กจึงได้โทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าระงับเหตุและเข้าควบคุมตัวค่ะ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงนายไตรรงค์ที่กำลังเดินอยู่บริเวณด้านหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวโดยดีค่ะ ครูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็บอกว่านายไตรรงค์นั้นเป็นคนในหมู่บ้านและมักจะมาขอเงินกับครูอยู่เป็นประจำค่ะแต่ว่าพอไม่ได้เนี่ยก็จะอาละวาดทำลายสิ่งของที่ผ่านมาเคยส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมาแล้วหลายครั้งแต่พอกลับออกมาจากโรงพยาบาลก็มักจะดื่มสุราแล้วก็อาละวาดอยู่บ่อยครั้งค่ะตำรวจจึงได้นำตัวส่งกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเพื่อรับการรักษาตามขั้นตอนต่อไปค่ะ